สวัสดีกลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับเกม Seven Knights วันนี้มาทำอะไรกัน วันนี้มา ลงดัน มา ดันวันนี้วันพุธนะ วันพุธจะเป็นดันธาตุน้ำ มา มีตัวอะไรบ้าง ระดับโหดนะเนี่ยวันเนี้ย ที่จะลงคือระดับโหด มีตัวอะไรบ้าง ไหน มีเดซี่ เดซี่นี่มันมี ต้านทานความเสียหายสอง turn ใช่ปะ เออ แล้วก็มียูริ ยูรินี่ลด def เรา แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก มีเม มีหลิงหลิง หลิงหลิงนี่เพิ่ม buff ให้ทีมนะ ส่วนนี่ นี่ตัวป่วน เอ่อ มันการตีห้าเป้านะให้ทีม สาม turn แล้วก็ ต้านความเสียหายทั้งหมดสามครั้ง อืม มีลบ buff เราด้วยนะ ทีมที่ผมลงก็จะเป็นทีมนี้ นี่มี ลิน มีสไปซ์เอาไปกันสถานะนะ จริงๆจะใช้ถ้าเกิดใครมีเอลิเซียหรือยังไม่ปั้นสไปซ์ก็เอาเอลิเซียลงก็ได้นะ แล้วก็มียูริไว้ลด def อีกฝ่าย ลด def แล้วก็เพิ่มค่า damage นะ แล้วก็มีลิง ลิงนี่เอาใส่ไว้เพราะมันเป็นสามเป้า ส่วนคาม่านี่เอาไว้ล็อก buff แล้วก็ เพิ่ม damage ให้ทีม จะเป็นทีมเวทซะส่วนใหญ่นะ มีแค่สไปซ์ตัวเดียวที่ไม่ใช่เวท มาลองดีกว่า คนอดผี เฮ้ย คนอดผีเหรอ ทำไมมันแจ้งเตือนตอนนี้วะ <laughs> มา มาลงกันดีกว่ามา มา เริ่มแรก ใช้ skill ของคาม่าก่อนนะ เพราะว่า ตอนรอบสามจะได้ใช้ skill คาม่าได้เลย เดี๋ยวลดเสียงก่อน อ่ะ ตีสามเป้าเข้าไป อุ๊ย ลิง ลิงโดน เออ เราน่าจะเอาตัวอื่นมาเนาะ อืม มัน มันไม่ค่อยมีทารุ buff ด้วยเนี่ย ลิงโดนทีเดียวตายเลยอะ เอ้า เอ้า ตายแล้ว พลาดว่ะ เอาใช้ skill ลินไปเลย damage แรงนี่ ลินสี่สิบสองแล้วเป็นไง damage แรงเปล่า <laughs> มา ต่อไปเราลบ buff ต่ออีก ลบ buff ไปก่อนสอง turn เอาแค่ว่า ไอเนี่ย เดซี่เนี่ย buff ต้านทานความเสียหายมันหมดไปก่อนนะ เออ ปุ้งปัง ปุ้งปัง เอา damage เพิ่มไป โอ้ย ดีนะยิงลิน ถ้ายิงลิงอีกตายแน่นอน อื้อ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  <laughs> อุ้ยอุ้ยลิงโดนไปสามพันนะ ได้อยู่ได้อยู่ skill คาม่าทะลุ buff ไป นี่การห้าเป้าเขาทะลุ buff ได้นะจริงๆ เอ้าจะเอาลิงยิงสักหน่อย อืม ลิงยิงเข้าไปเฮ้ยงั้นใช้ skill เดียวไปเลย Single strike <laughs> เอาไม่ตาย เอ้ยตายดิ เออตายแล้วมา เช็คคามาลบ buff ไปก่อน ห้าเป้าเราจะได้ใช้ได้บ้างนะ เปิดมาผมว่าอืมนั่นไง ยิงเดี่ยวก่อนเลยปุ้งอุ้ยดีนะยิงคาม่า มันจะลบเดซี่เพราะว่าไม่ลบเดซี่เอ้าชิป เวรกรรม โอ้ย เอาเพิ่มเพิ่มครูไปก่อนเนาะ ปุ้งปังปุ้งปังกันไป ดูซิผมว่าแม่งโดนเดซี่แน่เลย เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเยี่ยม skill เดี๋ยวไปฮะ ลบ buff ไปก่อน เร่ง turn ไปก่อนสอง turn อุ้ยอุ้ยเอ้าสไปโดนไปละไม่เป็นไร เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอโอเอเชียลงนะมันก็น่าจะได้อยู่แหละ มันตายง่ายด้วย อุ้ยลิงก็มันจะตายละ เอ้า เอ้ามันก็จะตายแล้วนี่ลิงยิงสุดท้ายปุ้งเข้าไปสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง น่ะ ก็ทีมลงดันวันพุธก็ประมาณนี้นะ ถ้าใคร ใช้อุ้ยได้ห้าดาวโอ้โหได้ห้าดาวครั้ง ครั้งที่สามเนี่ยตั้งแต่มันเปิดให้มาจะเกือบปีละ เพิ่งเคยได้ห้าดาวนี่แหละ ครั้งที่สาม โอ้ยมา ระดับโหดก็นะ ผมว่าตอนนี้มันเริ่มง่ายขึ้นแล้วแหละเพราะว่าตอนแรกอะ่ะ มันโคตรยากอะ่ะยากมาก นี่หรือสู้ arena ครั้งหนึ่ง มาลองมาลองดู arena ผมไหม ลองดูว่าลองดู arena สักหน่อยหนึ่ง นี่เออลืมบอกนี่ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะเนี่ยเพิ่มเติมคือสี่หกทุกตัวแล้วทั้งทีม <laughs> เฮ้ย arena ไม่ใช่นี้ต่อสู้ดิเข้าต่อสู้นี่ มาเจอ arena กันหน่อยมาดูดิ แพ้แปดชนะสิบเจ็ดก็ยังโอเคอยู่เนี่ยชนะหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เริ่มเลยดีกว่า ระดับมันยังอยู่สามแรงสามพันอยู่นะ โหดูแบบอันดับหนึ่งห้าพันกว่า ขึ้นไม่ถึงไหวไหมเนี่ยไม่ถึงเลยเนี่ย แค่สามพันยังเอาไม่รอดเลย ดูนะนี่ทีมผมเอาลงอย่างนี้ นี่เป็นทีมทีมถึกลิงด้วย มีลิน มีเอลิเซีย เอลิเซียผมสี่สิบสี่อยู่เลยนะ เออ ยังไม่ได้ซื้อชุดให้เอลิเซียเลย คือผมไม่ทันชุดมันอะ เนี่ย เนี่ยชุดมันไม่สามารถซื้อได้แล้วอะ อีกอันนึงก็ไม่สามารถซื้อได้ ไม่ทันซื้อชุดมันเลยนะ เวลก็สูงเลยไม่ไม่เคยซื้อชุดอะ พร้อมจะดูความ <laughs> พร้อมจะดูจุดจบของทีมผมหรือยัง อ๋อบอก มา เริ่มเลย ปุ้งกดเข้าไป ผมว่าเปลี่ยนเพลงหน่อยไหม อุ้ย เจอทีมนี้ อื้อหือ เทโอสี่สิบ อีวานสี่สิบหก ดีนะ ไม่เอาคารินมาด้วย ผมว่าถ้าเกิดมันเอาคารินมาด้วย ผมจบแน่เลย สายชุบนะ สายชุบนะ ทีมถึกชุบ โคตรเกลียดเลย นี่อ่ะ มันชอบใช้ตอนยกโล่อะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจจริงๆอืม ยกมายกกลับไม่โกงฮะ ทำไมผมรู้สึกเกลียดเสียงเอลิเซียตอนโดนมากเลย เฮ้ย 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 จะชนะไหมเนี่ย รอบนี้น่าจะชนะมั้ง อุ้ย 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 ลินตายไปแล้วฮะ เอาแล้ว แล้ว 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 จะชนะไหม ชนะไหม นี่ พลังลมปราณนะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่แบบกล้า ไอ้ก้าแม่งตายก่อนอะ เอาแล้ว เอาแล้ว มีสิทธิ์ชนะไหมเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามีสิทธิ์ชนะว่ะ โอ้โห มันกลางโล่ มันกลางบัฟอะ เอ้ย ดูดิ มันชอบมา <laughs> ฟิก damage ตอนกลาง buff ด้วยนะ แล้วเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เร่ง buff มา อืม เอาครับ เอาครับกะเอาไม่กลางกลับ เอา ไม่เป็นไร เอเลเซียก็ตายแล้ว มา ยูริผมตายละ เฮ้ย ลิงก็ตายเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่กลางมากลางกลับไม่โกงอะจริงๆ สามสามสองสอง โอ้โห อีกฝ่าย เฮ้ย อ้าว โดนเพิ่ม cooldown ไปครับ โอ้ย จะชนะไหมเนี่ย ชนะดิ ต้องชนะ อือหือ อุ๊ย อุ๊ย เอ้า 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 เวรกรรม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนะ ชนะอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ กลางโล่ละ กลางโล่ละ อีวานกลางโล่ ปุ้ง ไม่เข้าครับ บอกเลยไม่เข้า วายวายวายไม่เข้า อุ้ย เอ้า เอ้า อีวานตาย โอ้โห ดู ประดับ ไม่ออกด้วยนะ ประดับอะ ผมใส่ประดับช็อตหกดาวไว้อะ ไอ้เหลือลิงแล้ว พี่ลิงช่วยที โอ้ย โดนเร่ง turn เฮ้ย ตัวตัวแล้ว จะ โอ้ย ไม่ skill ล่างใส่วะ ผมว่าผมแพ้น่ะ เฮ้ย ดูดิ ดู ดู แพ้อะไร แพ้เพราะอะไร เพราะ เฮ้ย ประดับไม่ออกอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย ลาไปด้วยความพ่ายแพ้ <laughs> โอ้ย ทำ quest นะ ทำ quest นะ ดูที่ผมจะได้อะไร เปิดออกมาสามถึงหกดาว เอเลน โอ้โห ถ้าได้ออกมาเป็นแบบ ดูดิ จิ๊กซอว์ผมขาดอีกอันตัว ตัวเดียวอ่ะ ขาดแค่ดีซี่ตัวเดียวอ่ะ เพื่อนๆถึงไหนกันแล้วมั่งอ่ะ อืม อ่ะ เอาวะ จบ นี่ธาตุน้ำห้าดาว หินอเวก หินอเวกผมได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย หกร้อยแปดแล้วเหรอ เออ เฮ้ย ผมยังไม่ได้เอาเวกเอเลเนียเลย ลองเอาเวกเอเลเนียกันดีกว่าไหม เอเลเนีย เอเลเนียอยู่ไหนวะ นี่ เอเลเนีย ใส่ของก็กางนั่นเลยอะ คือตอนแรกผมกะว่าจะไม่ใช้นะ คิวผมก็ยังลงเป็นแบบปกติอยู่นะ อาทิตย์หน้าถึงจะเป็นแบบยาก อืม โอเค ไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามาปลุกพลังกันดีกว่า นี่ ลาไปด้วยความน่ารักของปุกิ โอเคนะ งั้นก็คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ